สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาในช่อง3พี่น้อง แชนแนลอีกแล้วนะคะ คือเราห่างหายจากการทำคลิปไปเป็นเวลานานมากเป็นปีหลายปีเลยนะคะ แล้ววันนี้เราก็กลับมาในวัยที่เราโตขึ้นแล้ว วันนี้หนูจะมาในแนวความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะคะ คือหนูจะมาบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเรื่อง ทำไมเห็ดที่มีสีสันสวยงามถึงมักจะมีพิษค่ะ หนูเนี่ยเชื่อว่าทุกคนเนี่ยอาจจะเคยสงสัยว่า ทำไมเห็ดที่มีสีสันสวยงามมักเป็นเห็ดพิษนะคะ ส่วนเห็ดที่มักจะหน้าตาธรรมดากลับกลายเป็นอาหารที่เรากินได้ มาฟังเลยค่ะ เห็ดพิษส่วนใหญ่เนี่ยจะเจริญเติบโตในพื้นที่ที่ชื้น แฉะ หรือใกล้มูลสัตว์ค่ะ และมักมีสีสันสวยงามสะดุดตา ทั้งสีดำ ม่วง เขียว หรือแดงค่ะ ในโลกของชีววิทยาเนี่ย สิ่งมีชีวิตมีหลากหลายวิธีป้องกันตัวนะคะ ไม่ให้ตัวเองถูกสัตว์อื่นจับกินเป็นอาหาร เช่น หนามบนตัวเม่น กลิ่นเหม็นบนตัวแมลงบางชนิด เช่นเดียวกับเห็ดพิษที่ใช้สีสันสดใสเตือนสัตว์อื่นไม่ให้มากินมันค่ะ เช่นเดียวกับต้นกระบองเพชรที่มีหนามค่ะ ที่จะป้องกันไม่ให้อูฐมากินมัน นะคะ และวิธีสังเกตเห็ดพิษแบบคร่าวๆนะคะ ก็คือเห็ดพิษเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะมีสีสันสวยงามค่ะ หมวกเห็ดเนี่ยจะตะปุ่มตะป่ำมีกลิ่นเหม็นนะคะ มีวงแหวนใต้หมวกค่ะ แต่เป็นวงแหวนแบบกลมๆนะคะ แล้วก็จะบุบเข้าไปหน่อยอาจจะยังไม่เห็นภาพแต่ต้องลองไปค้นหาเห็ดพิษดูใน Google นะคะ เพราะทางเราก็ไม่ได้มีรูปภาพมาให้อะไรมากนะ แต่เห็ดบางชนิดเนี่ย ก็ไม่ได้ มีสีฉูดฉาดนะคะ เห็ดพิษบางชนิดไม่ได้มีสีฉูดฉาด เราจึงควรตรวจสอบให้แน่ใจก่อน หรือให้ละเอียดก่อนกินนะคะ เห็ดพิษบางชนิดเนี่ย เห็ดพิษต่างชนิดหรือบางชนิดเนี่ยจะมีฤทธิ์อันตรายต่อระบบในร่างกายของเรานะคะ เห็ดพิษที่ไม่รุนแรงเนี่ยจะมีพิษต่อกระเพาะลำไส้ ส่วนเห็ดพิษที่รุนแรงนะคะ พิษของมันจะเป็นอันตรายต่อระบบเลือด ระบบประสาท หรือ ตับนะคะ สำหรับเรื่องทำไมเห็ดที่มีสีสันสวยงามจึงมีพิษเนี่ยจบไปแล้วนะคะ แต่คลิปนี้อาจจะสั้นเกินไป หนูขอเสริมให้อีกหนึ่งเรื่องนะคะ เรื่องนี้หนูจะย่อสรุปให้สั้นๆเลย สั้นมากแบบสั้นๆ ก็คือเรื่องทำไมกล้วยถึงไม่มีเมล็ดค่ะ กล้วยเนี่ยเป็นผลไม้ที่มีชื่อเสียงนะคะ เจริญเติบโตในเขตร้อนค่ะ เป็นผล ไม้ที่เราเห็นได้ทั่วไปและหาได้ง่ายนะคะ รู้ไหมคะว่ากล้วยมีวิวัฒนาการเป็นยังไงบ้าง แล้วกล้วยไม่มีเมล็ดจริงๆเหรอ ความจริงแล้วกล้วยมีเมล็ดนะคะ แต่เดิมแล้วเนี่ยกล้วยมีเมล็ดที่ขนาดใหญ่และจำนวนมากมากนะคะ และมีเนื้อน้อยค่ะ ขออนุญาตให้ดูภาพนะ อันนี้จะเป็นเนื้อกล้วยแบบเมื่อก่อนนะคะ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆมองเห็นหรือเปล่า ถ้าไม่เห็นให้ไปค้นหากล้วยก่อนวิวัฒนาการค่ะ เราเนี่ยผ่าน น้องกล้วยเนี่ยค่ะ ผ่านการ เพาะและปรับปรุงพันธุ์มาค่ะ จากมนุษย์ทำให้เมล็ดเนี่ยมีขนาดเล็กลง เป็นกล้วยที่ ทุกคนได้เห็น ในทุกวันนี้นะคะ กล้วยป่าเนี่ยที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติจะมีเมล็ด ที่ใหญ่มากและเนื้อน้อย มีรสเปรี้ยวและไม่อร่อยเลยค่ะ ส่วนกล้วยปัจจุบันของเราที่ผ่านการคัดเลือก คัดพันธุ์และปรับปรุงพันธุ์จะมีรสหวาน และเมล็ดหดเล็กลงนะคะ เหลือเป็นเพียงจุดน้ำตาลเล็กๆเท่านั้นที่ทุกคนเห็นค่ะ และปัจจุบันเนี่ยยังมีกล้วยป่า ที่ขึ้นเองตามธรรมชาติด้วยนะคะ เมื่อผ่าออกนะคะ จะเห็นเมล็ดแข็งๆขนาดพอกับเมล็ดข้าวโพดเลยค่ะ เลยทีเดียวนะคะ ในทวีปแอฟริกา มีกล้วยชนิดหนึ่งที่มีเมล็ดของมันยาวครึ่งนิ้วเลยนะคะ แต่ครึ่งนิ้วเนี่ย ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นครึ่งนิ้วของใครนะคะ และไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นนิ้วไหนนะ แสดงว่าที่จริงแล้วกล้วยเป็นผลไม้ที่มีเมล็ดนะคะ แต่ทำไมกล้วยเราที่เรากินจึงไม่มีเมล็ด นั่นเป็นเพราะว่ากล้วยที่เรากินทุกวันนี้ได้ผ่านการ ปรับปรุงพันธุ์มาแล้วนั่นเองนะคะ กล้วยเลยกลายเป็นผลไม้ไม่มีเมล็ด แต่ถ้าสังเกตดีๆ ก็จะเห็นจุดสีน้ำตาลเล็กๆเรียงกันมาทางเนื้อกล้วยนะคะ นั่นก็คือเมล็ดของกล้วยนั่นเองนะคะ ที่ผ่านการวิวัฒนาการจนเล็กลงไม่สามารถนำไปขยายพันธุ์ได้แล้วนะคะ ขอเน้นย้ำว่าไม่สามารถนำไปขยายพันธุ์ต่อได้แล้วนะ ปรับปรุงจนกลายเป็น แล้วก็เช่นเดียวกันค่ะกับ เมล็ดแตงโม ที่ปรับปรุงกลายจนมาเป็นเม็ดแตงโมที่ไร้เมล็ดค่ะ กล้วยกับแตงโมที่ปรับปรุงมาเป็น แตงโมเนี่ยจะปรับมาเป็นไม่มีเมล็ดนะคะ ส่วนกล้วยจะปรับมาเป็นเมล็ดที่กินได้ที่จะเล็กมากๆคือการปรับปรุงพันธุ์เหมือนกันค่ะสองอย่างนี้ และก็จบไปแล้วนะคะกับ ทำไมกล้วยถึงไม่มีเมล็ด แต่ความจริงกล้วยมีเมล็ดนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย